สวัสดีครับ คลิปที่ 0016 ครับ อันนี้ผมใช้กำลังขยายของ โทรศัพท์มือถือประกบกับโปรแกรมบันทึกหน้าจอ อันนี้ผมจะให้ดูรายละเอียดในเรื่องของ มวลสารของพระซุ้มกอ จุดแดงๆที่เห็นนี้ถ้าพูดตามอาจารย์บางท่านก็จะเป็น แร่ดอกมะขาม จะมีจุดแดงๆอยู่เห็นไหมครับหนึ่งจุดที่หัวไหล่แล้วก็ ที่ขอบของตัวองค์พระ ข้างหน้านี้จะเป็น มันจะสะท้อนแสงนิดหนึ่งผมก็ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็น มีจุดเล็กๆแดงๆเนี่ย ทั่วองค์พระเลย อันนี้ผมใช้2โปรแกรมนะครับโปรแกรม บันทึกหน้าจอกับ โหลด แว่นขยายของแอปพลิเคชันมา เห็นไหม ด้านซ้ายด้านขวา ตรงกลางนี้มันจะสะท้อนแสงนิดนึงประกอบกับมันจะเป็นเงาๆเหมือน มัน เดี๋ยวผมจะแก้ปัญหานี้ภายหลัง ในคลิปถัดไป แต่ยังไม่ได้ผมยังองค์นี้ผมแกะออกมาครั้งเดียวก็ยัง ไม่ได้แกะ มาทำให้ดู แต่คลิปหลังๆก็จะมีตอนที่ผมทำอยู่บนก้อนหินก็จะเห็นภาพชัดแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ผมลองใช้สองโปรแกรมดู เพื่อให้เกิดประโยชน์ของการ แชร์วิธีการเนาะ คลิปที่แล้วผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าเราสะสมพระเราทำตัวเหมือนเซียนแนะนำอ่ะมันก็จะเกิดรายจ่าย กับตัวผู้สะสมเอง เกิดรายจ่ายไม่พอแถมไม่เกิดรายได้ในระยะแรกครับ เพราะโอกาสที่จะไปจับพระแท้สมเด็จแท้ นางพญาแท้ ผงสุพรรณแท้พระรอดแท้เนี่ย มีน้อยมากครับมีน้อยมากมีน้อยมาก เดี๋ยวนี้เซียนเองก็เริ่มมีปัญหาเพราะว่า ออกใบเซอร์ก็ปลอมตั้งประกวดพระก็ประกวดพระปลอมเห็นไหม ก็แบ่งกันเป็นแนวทางสองทาง เถียงกันว่าตกลงอะไร อะไรวิจารณ์คุณหลวงวิจารณ์เนี่ยมีตัวตนจริงๆไหมเห็นไหม ผมเข้ามาในเรื่องของพระเนี่ยผมก็รู้เลยว่ามันก็มีรายละเอียดยิบย่อยที่แบบว่า จะต้อง เสวนากันอีกนานในเรื่องของความ กว่าจะลงตัวเนาะซึ่งโอกาสลงตัวก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งก็ว่า พระสมเด็จเนี่ยมันมีเป็นเล่มเกวียนเลยก็คือ พูดกันภาษาชาวบ้านก็มีเป็นรถ10 ล้อนั่นแหละ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าสร้างจำกัดเห็นไหม ก็เลยมันก็เลยต้องมีการเคลียร์ความไม่เข้าใจให้ตรงกันก่อน หน้าที่ของผมก็คือพยายามรวมเบญจภาคีให้ครบ 5 องค์ก็เดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวตามภพภูมิที่ผมเข้าใจเนี่ยนะตามความรู้ที่ผมเข้าใจมา ใครมีซุ้มกอที่สวยก็เอามา มันเหมือนจะเป็นคราบตะไคร่ น้ำมันเข้าไปในกรอบบางเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการในคลิปต่อไป ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ